นี่จอมเฮ็ดหยัง
ตักข้าว
จะได้หยังกิน
ต้มไก่ ไก่ใต้น้ำ แจ่วกะปิ แจ่วปลาแดก
ปะโต๊ะเบิ่งกันนะ
มะม่วง มะม่วง มีครบ
เออไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำแจ่วปลาแดกต้มไก่เหนียวแจ่วกะปิข้าวโพดมะม่วงสุกแซ่บๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องไปเข้ามาเบิ่งมาแย่งเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยครับเด้อขอบคุณขอบคุณครับ
กินแล้วเด้
กินละติ
อืม อยากหิว
อยากแห้งบ่
หิว บ่แม่นอยากหิว
อืมหิวยังสมหิว
เข้าใจคำว่าหิวบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เสียงบ่ค่อยมีค่ะ
อืม
บ่ค่อยดี กินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
กินเลยเอา
อืม
ทำยังไงห้ามบักตูมขี้กระตือกห้องแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ท้องห้องจอกจอกแล้วมามาพี่น้องปองไปทุกท่านทุกคนครับดูนะเออคักขนาดแจ๋วเลยม่วงสุกนี่ก็สุดยอดเลยหวานขนาดละ
อืมมาเบิ่งสิกินก๋วยเตี๋ยวไปเบิ่ง กรอบ
ครับ <laughs> กระเจี๊ยบดิบไม่ได้สมกินกระเจี๊ยบดิบพี่น้อง
อืม บ่กินข้าวสุกเลยกินดิบ
เอาพวกประมวลเขาไม่อย่างดอกนี่พี่น้องเขามาเบิ่งมาแย่งกับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยได้พี่น้องนะ
ได้กินกระเจี๊ยบขึ้นเครื่องเด้อสิบอกให้
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปทุกท่านทุกคนนะครับปะโตปะโตต้มส้มไก่คักขนาดแจ่วกะปิไก่ใต้น้ำพูนะเว้ยมีหอดซุปเปอร์ตีนไก่ผักแกมผักแหนมมามาพี่น้องอู้ผมมองสุกไหมแซ่บจ้ะขนาดพี่น้องเขามาเบิ่งมาแย่งกับฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาคอมเมนต์มาแชร์แหน่ว่าปฏิส้มเนี่ยเป็นแนวใดเอาละพี่น้องลำลาพระจากอยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปอ่ะฝากพี่น้องนำแน่เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่ไปนะครับอยู่ที่มีแห้งทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนครับผม